สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ลาบปลาโขงพี่น้อง ลาบปลาโขงมาเด้อพี่น้องเด้อ สับไว้เรียบร้อย ปลาใหม่ๆ สดๆ เอ้า กระแตน้อย Channel สิจัดให้พี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
อ้าว มื้อวานสาวสีจัดให้ มาพี่น้องมา ลาบปลา ขั้นตอนมันค่อนข้างสิหลายแนวครับพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็เอาปลาที่สับละเอียดมา ยังบ่พอพี่น้อง เอาไปลงไปตำอีก ตำใส่หยังวะติ ตำใส่ครกพี่น้อง
ตำซะก่อน ตำซะก่อน
ตำใส่ครก ตำใส่ข้าวคั่วไปซั่นล่ะ กระแตน้อยบ่สากใหญ่เด้มื้อนี้ สากใหญ่สาวสีพี่น้อง อิหยัง
มันติด
โอ้ มันติด
มันติดตรงแนวนี้
มันติด โอ้ เอาน้ำใส่ อันนี้น้ำต้มปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกต้ม ต้มใส่อันหัวปลาจักหน่อยนะครับ ตำให้แหลกๆ ใส่ข้าวคั่วนำติ มันจั่งอัน
เดี๋ยวตำให้มันอันนี้ซะก่อนจั่ง
ตำก่อน พี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ชูรส กับบักพริก แค่นี้ล่ะพี่น้อง กับหัวหอมกับต้นหอม ตำไปเรื่อยๆ เอา ในระหว่างที่ตำ พาพี่น้องมาเบิ่ง ใส่ละต้ม โอ้ย
พี่ ต้มยัง
ปรุงมาแล้วบ่
ปรุงมาแล้ว ปรุงมา
เออ พี่น้อง ต้มหัวปลาเอาไปซดนำ ต้มหัวปลาเอาไปซด สิลมว้อยๆ พี่น้อง บรรยากาศสิเย็นๆ ก็อยากซดน้ำซดหยังตั๊วเนาะ อ้าว พริกป่นลงไป เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่ เออ เผ็ดอยู่ อย่าใส่หลายเด้อ โอ้ อย่าใส่หลายว่าซั่น เดี๋ยวเอาไปกัดแก้มเอา กัดแก้มเอา
บ่ใส่หลายมันก็
ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่แนวนัวลงไป แล้วก็ตำให้เข้ากัน โอ้ย ข้าวคั่วพี่น้อง โอ้ย ลมพัด ลมพัด ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พู้นนะ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ปิวแวงๆ ปลานี่เฮาก็สับละเอียดเติบเลยเด้พี่น้อง ใส่ตัวนี้ลงไปก็คักปานหยังแล้วพี่น้องบาดนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บ แต่หม่าข้าวก็ยังใส่ว่าติ บ่ใส่แต่ขั่วในบักขาม
บ่ได้เนาะ
ฮะ ล้างก่อนบ่
ล้างสาก
ล้างก่อน เอาตำบาดนี้พี่น้อง
นี่แหละ
ตำให้เข้ากัน ลาบปลานี่เป็นเมนูที่เฮ็ดยากอยู่พี่น้อง ยากว่าใดว่าติ สอเกล็ดเอามาสับ สับแล้วบ่พอเอามาตำ มันสิมีแบบดิบแบบสุก อันนี้เฮ็ดแบบดิบ เฮ็ดแบบดิบครับพี่น้อง ตำให้เข้ากันพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆ พุ้นล่ะ เอาเบิ่งพี่น้อง หลังจากตำไปเรื่อยๆ เบิ่ง เข้าน้ำเข้าเนื้อ ใส่ข้าวคั่วเข้าหยัง บักพริก ชูรสใส่เข้าไป ตำไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปพี่น้องบาดนี้
เอาใบบักกูดลงก่อน
ใบบักกูดลงก่อน
หอมนั่นจั่งใส่ทีหลัง
หอมจั่งใส่ทีหลัง โรยหน้ามัน ตำใส่ใบบักกูดครับพี่น้องบาดนี้ จักหน่อยก็ตักน้ำใส่ได้นี่ ตักน้ำล้างสากแล้วก็เอาไปตำบาดนี้พี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบเหนียวๆ จักหน่อยเลย ใส่ทีละหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นว่าแฮงคนแฮงขึ้นเด้ ประเภทลาบปลา มันสิมีลาบปลาเพี้ย ลาบปลาเอิน ลาบปลาตองตั๊ว มันก็สิแบบเข้ากันดีแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจักมื้อเฮ็ดไก่อบฟาง ให้เกี่ยวข้าวก่อน เพราะว่าหยังว่าติ มันจั่งสิได้ไหม้นา <laughs> เอาแบบแฮมๆ โลดนะ เข้ากันแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 เอ้ย เอาน้ำใส่อีก ใส่เบิดหั่นล่ะ เทลงเบิดนี่
เร่งโพดบ่
ก็อย่าเทเบิดติซั่น เอา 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 บ่เจียงเล่งดอก อ้าว เป็นไดบาดนี่ อ้าว คนอัวตัว อัวลัว เอเล่ เอาหอมใส่ติ
กำลง กำลง
เอา ซอยกัน ซอยกัน นี่พี่น้อง สะระแหน่ ฟึบ นี่ ใส่โลด หอม ยังว่าหอม ยังว่า แบบบ่ต้องปรุงความนัวเพิ่มเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ เฮาปรุงตัวนี้นัวมาแล้ว น้ำต้มมัน เฮาปรุงน้ำต้มมันนัวมาแล้ว น้ำต้ม จับตักออกจากตัวนี้แหละพี่น้อง ตักออกจากต้มมันนี่แหละ เพราะว่าตักออกแล้วเฮาก็จั่งปรุงใส่หอม ใส่ฮากผักชี ใส่บักเขือ ใส่บักพริก ต้มใส่
ใส่อีกบ่
โอ้ ใส่อีก ใส่อีก โอ้ เทใส่เบิดโลดน่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ ปานนั้นยังอัวตัวอยู่เด้พี่น้องนะ นี่ ลาบปลา ของแท้โลดบาดนี้
อย่าเฮ็ดแนวจังซี่มันวะ
โอ้ เอาสากคนๆ เอา
สากคนๆ คนๆ
พุ้นนะ เอา พอแล้วนั่น ซิมมึงด้วย ซิมมึง
เพิ่นว่านี่ ให้สากมาแนวนี้เลย
ซิมมึงก่อน เอา ซิมมึงตัว
ห่วย
ซิมได้แล้วล่ะ ส่ำนั้น
โอ้ย ปลาดิบ
ได้บ่ เป็นไง นัวบ่
พอดี
พอดีบ่
ของปรุงน้ำต้ม
โอ้ ปรุงน้ำต้มแบบพอดี
<laughs> ก็มาเพิ่มแค่ ผงชูรส
เอา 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 เอา
เอ้า
ไปพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวบัดทีนี้ มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว จัดใส่ถาด จัดใส่จาน ผักกับผักแกล้มพี่น้อง ได้มะระขี้นกมานำ สี่ห้าหน่วยนะครับ พริกแกล้ม นี่ล่ะพี่น้อง ของแท้ <laughs> ใส่กับลาบปลานะครับ ส้มผักแหน่นะครับ บักถั่ว บักถั่วพูแหน่นะครับ ผักหนอก ผักชีช้างแหน่ ผักกาดนำ เอ้า มาพี่น้องมา ใส่กับข้าวเหนียว ซดน้ำต้มสิอุ่นๆ มา โอ้ พุ้น อยากนำฮ้องโม่โม่อยู่ ทีนี้เห็นผักเขียวๆ บ่ได้บุ <laughs> มาพี่น้องมา บ่มีแจ่วพี่น้อง เอาแบบนี้เลยมื้อนี้ <coughs> แซ่บดีครับ เบิ่งบักถั่วพู <coughs> ถั่วพูสวนยาย คุยมัน โอ้ย สูตรคำข้าวหัก สูตรคำข้าวหักเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บคักเด้อพี่น้อง ลาบปลาโขง ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ รถวึงวังวึงวัง เดินที่เดินทางระวังนะพี่น้อง ต้มกระดูกหัว เสียงลมพัดง่าไผ่ดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขมอำลำเลย พู้นนะพี่น้อง โอ้ย ไปกินอยู่กลางของคือสิคัก มื้อนี้บ่าวท้าวหันหลังไปคอกงัว ข้างหลังข้างๆ เป็นเล้า แต่กี้บ่าวท้าวอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นว่าปลุกตูบไป ปลุกตูบต่อเล้า นี่ล่ะพี่น้อง ไปเรียน ปวส. เว้าใหม่คือใหม่ เว้าเก่าคือเก่า <laughs> เนื้อหลายดีครับ เหนียวเหนียว เหนียวหยังวะติ ลาบติมันเหนียว <laughs> บอกไว้เลยว่าความแซ่บพี่น้องเอ้ย ถืกบักพริก โอ้ หน่วยนี่มาโพด หน้าแดงหุ่นๆ เลยแหล้ว คันได้เผ็ดหนึ่ง หน้าแดงหุ่นๆ เลย <laughs> ไห้ข้างหนึ่งเลยพี่น้อง ย่ำถืกข้างหนึ่ง ตัวอยู่ลุ่มหั่น <laughs> หมดแล้วพี่น้อง โอ้ ข้าวมาหน่อยบ่มื้อนี้ คันสิกัดพริกไปนำพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดเส้นแล้ว น้ำต้มนี่ก็แซ่บคัก โอ้ โอ้ย เผ็ดๆ ถืกน้ำเย็นๆ มีแฮงยาวเลยพี่น้อง เอา เรียบร้อย โอ้ แซ่บพี่น้อง อย่าเฮ็ดหลาย เฮ็ดน้อยๆ น้อยๆ นัวๆ บ่เค็มๆ เด้ ถ้าเค็มกินบ่ได้ <laughs> เอา เรียบร้อย น้ำต้มก็ โอ้ ซดตาลิบตาลอพี่น้อง ตัวนี้ก็พอดีแซ่บหอมๆ ใส่กับพริกหน่วย ใส่กับมะระขี้นกแหน่ ใส่กับผักจากสวน เป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นธุรกิจครอบครัวพี่น้อง เป็นหยังคือว่าธุรกิจครอบครัวติ เบิ่งเด้อ บ่าวท้าวสิไล่ บักถั่ว พ่อบ่าวท้าวปลูก ผักหอมแหน่ บักถั่วพู บักพริก ผักอันซี้ซ้างนะครับ ผักกาด ผักอันแพว อยู่สวนแม่บ่าวท้าวปลูก บาดนี้คนเฮ็ดให้น้องสาวบ่าวท้าวเป็นคนกินพี่น้อง <laughs> เอ้า ว่ากันไป ขอโทษขออภัยพี่น้อง กินแล้วมันก็ติดเป็นธรรมดา แซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องนะครับ ลาบปลาของ ลาบปลาโขงนะครับ ช่วงนี้กำลังแซ่บกำลังมันนะครับ หอมห่วยๆ เลย สดๆ แซ่บๆ ฝากพี่ต้อนน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ